ครับผมนะครับก็นะครับผมก็ขอกล่าวว่าสวัสดีนะครับผมสำหรับทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผมวันนี้ก็มานะครับ test เสียงนะครับส่งงานลูกค้านะครับผมเป็นชุดนะครับมินิแนวนอนนะครับผมในราคา 12,500 บาทนะครับตัวนี้นะครับผมรวมอะคริลิกใสเรียบร้อยนะครับชุดดั้งเดิมราคานี้ก็อยู่ที่ 11,500 บาทนะครับผมขอบคุณลูกค้าจากจังหวัดเชียงรายเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับผมที่ให้ความเชื่อมั่นในตัวกับผมเองนะครับ ชุดนี้ก็เป็นสเปคงาน 12 นิ้วดอกเดียวนะครับแม่เหล็ก 180 โครงหล่อแม่เหล็ก 2 ก้อนนะครับผมเสียงกลาง 8 นิ้วนะครับหน้ามงหมวก Kevlar นะครับจำนวน 1 คู่นะครับแหลมจาน 4 นิ้ว 1 คู่ pre ระบบ 7 band แยก sub อิสระ 1 ตัว pre คาราโอเกะ1ตัวนะครับเครื่องเล่นบลูทูธ1ตัวนะครับสวิตช์ปิดเปิด 2 ตัวนะครับปิดเปิดไฟสี 1 ตัวปิดเปิดทั้งชุด 1 ตัวนะครับ แล้วก็จะมีแจ็ค AUX นะครับหรือแจ็ค Input นะครับก็เอาไว้รองรับสัญญาณที่เราต้องการเข้ามานะครับผม อาจจะเป็นโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์อะไรต่างๆนะครับโทรศัพท์นะที่เราต้องการเสียบเสียงเสียบสายเป็นสายเข้ามานะครับสัญญาณเสียงเป็นสายนะครับเองนะครับ โอเคนะครับ วัดโวลต์นะครับผมด้านบนนะครับผมเทคนิคการเล่นนะครับผมก็สมมุติว่าเราเปิดเครื่องขึ้นมานะครับสมมติว่ามันโชว์ 13.6 นะครับ 13.6 นะครับผมเราก็สังเกตที่เลข 6 นะครับไม่ให้ต่ำกว่า 5 4 3 นะครับผม อันนี้คือถ้าอยู่ที่ประมาณเลข 5 เลข 4 นี่ก็ยิ่งดีนะครับผม โอเคหรือจะให้ไม่ตกเลยยิ่งดีนะครับผมนะครับนี่ก็เป็นข้อดีของระบบเครื่องเสียงนะครับ ไฟก็จะเป็นสีฟ้าทะเลนะครับตัวนี้ มีพัดลมระบายความร้อน1ตัวนะครับ ด้านหลังก็จะมีน็อตหูกระต่ายอะไรให้เรียบร้อยแล้วครับผม Speakon ตัวเมียเอาไว้พ่วงต่อกับ เสียงกลางเพิ่มนะครับผม ด้านในก็จะเป็นระบบ switching นะครับ ระบบ amp ครับขับ sub นะครับ class D นะครับผมแล้วก็ class AB ขับเสียงกลางนะครับตัวนี้นะครับผม โอเคนะครับผมปลั๊กแยกนะครับผม เดี๋ยวเรามาชมคุณภาพเสียงนะครับสำหรับชุดนี้นะครับผมจัดส่งไปจังหวัดเชียงรายนะครับผมแล้วก็ ตู้เปล่านะครับ ตัวนี้ก็แพ็คเรียบร้อยนะครับผมตัวนี้จัดส่งไปกรุงเทพมหานครนะครับตัวนี้ แพ็คให้เรียบร้อยนะครับสำหรับลูกค้าขาประจำนะครับผมสั่งไปเป็นรอบที่4แล้วนะครับผมขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับผม ส่วนตัวนี้ก็มาเพิ่มเป็น เสียงกลางนะครับตู้กลางครับง่ายๆครับรูปแบบง่ายๆนะครับตัวนี้นะครับผมลูกค้าเอาไว้เล่นสงกรานต์นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาชมคุณภาพเสียงพร้อมกันเลยครับ อ้าว นะครับมีสายเข้านะครับต้องขออภัยนะครับผม แป๊บหนึ่งนะครับ
ขอให้รวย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 ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวยขอให้รวย สบายดีกันหรือเปล่า สบายดีกันหรือเปล่าไม่เจอกันนานคิดถึงเหมือนเดิมวันนี้ดีใจที่ได้มาเจอกัน ขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้สวยกันทุกคนให้หล่อให้คนขอให้ทุกคนแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงให้อยู่ดี
โอเคครับผมนะครับก็ test เสียงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับชุด 12,500 บาทนะครับจัดส่งไปจังหวัดเชียงรายนะครับผมนะครับ ก็สำหรับท่านใดสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมจะเป็นเบอร์โทร ID Line Facebook นะครับก็เป็นเบอร์เดียวกันนะครับเบอร์ Line นะครับผมนะครับ Facebook ก็วัฒน์ออดิโอซาวด์นะครับผมนะครับก็ติดตามกันเข้ามาได้นะครับถ้าชอบในผลงานนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้กันและกันไปเรื่อยนะครับโดยการกดติดตามนะครับกด Subscribe นะครับ หรือกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ได้นะครับผมนะครับโอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ